เอาแล้วครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับอยู่เกม Far Cry 2 ใน part ที่ 7ครับผมนะตอน part ที่แล้วเราแบบถล่มยิงใส่ นักธุรกิจใครไม่รู้ฮะ แล้วมีการสลับกันนั่งด้วยฮะแม่งเหมือนมันจะเอาตัวรอดอะเข้าใจอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปภารกิจย่อยก่อนก็คือตรงเครื่องหมายตกใจฮะตรงอันนั้นนะฮะเดี๋ยวเราต้องผ่านด่านตรวจก่อน โอ๊ย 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 อะไรวะเนี่ย ทางดีๆมีไม่ รถมันกี่อะไรวะ อ๋อกี่ต้นไม้ อ๋อครับต้นไม้อยู่โอเค แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายฮะแต่ว่า โอ้ย โอ้ยขอโทษ เอ้ยเงียบเบรกก่อนเดี๋ยวแม่งทะลุน้ำ โอเคเราต้องไปถล่มค่าย อ๋ออย่าวิ่งตัดหน้านะเดี๋ยวชนนะ เดี๋ยวชนนะเดี๋ยวชนนะ โอ้โหไม่ลงมาอย่างเร็วเลย What the อะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะ งง ค่ายอยู่ข้างหน้าผมค่ายอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวพร้อมไหม เดี๋ยวพร้อมมา1 2กระสุนกิ๊กปาระเบิดไป เต็มเต็ม รู้ตัวยังรู้ตัวยัง ฮะโอ้โหชี้ชี้ชี้ อย่านะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตึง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  ตึงตึงตึง วิ่งไหมวิ่งไหม ไอ้ซะใหญ่เชียวไอ้ซะใหญ่เชียว ขับรถเหรอไหนวะ เอ้ยเอ้ยเสียงไฟ อ้าว มันก็มีอีกดิ เจอละเจอละ มีอีกฮะฮะ เอ้ย โดนไหมไม่โดนฮะ ชิชิโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เยอะอยู่เยอะอยู่ หมายถึงว่ามันยิงเยอะ อ้าวตายเฉยเลย ไอรีกระสุนวะ ไอแม่งรีกระสุนแถวนี้ ล่วง ตึงตึงตึง เก็บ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 ไปได้เก็บได้หมดเก็บหมด เก็บได้เก็บได้หมด เออมียาตรงนี้โอเค ตึงกระดึงตึงตึงกระดึง อ่ะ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  เสียงใครยิงใคร เอ้ยสูงดิ อีกเหรออีกก็ไม่หวั่นเว้ยหนีไปไหน มา อ้าว ไฟไหม้ต้นไม้ขอโทษนะ ตึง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  โอเคโอ้ ถล่มค่ายอย่างงี้เรียบร้อย quest เราอยู่ตรงนี้ ไงบนยังไงเสาน่ะ quest รอง quest ย่อย ไปไป ไปพอลง มีไหมมีใครไหม
Listen very carefully. There's an available target of opportunity. Proceed to the objective marked on your map. Terminate the target. Standard payment in rough diamonds will be transferred to your account on completion.
โอเค เดี๋ยว โอ้ my gosh ไปนู่นเลยเหรอ ได้สิ ไปก็ไปสิ แม่ง เราจะไม่ไปถนนหลักเราจะตรงนี้ ตรงนี้เราเคยมาแล้วครับผม เป็นบ้านเรา safe zone safe home safe zone safe home โอเค อ่ะ มีปืนอะไรให้หรอ แล้วไง ปืนที่ผมพูดถึงฮะ เคยพูดยังอ่ะปืนแม่งดีฮะปืนนี่โคตรดีเลยฮะ จริงๆเอาจริงนะโคตรดีเลย แต่เอาก็ได้ให้มาอย่างนี้ขอ save หน่อย หลับนาทีเดียวพอครับผม เป็นการหลับที่แบบชาร์จพลังงานด้วยรวดเร็วทันใจฮะ save มาอย่างน้อยก็ ปืนกลก็มีก็สบายใจอยู่ นะฮะโอ้โห 200-300 นัดครับผม แต่มันดีมากเลยผมเคยลองยิงละ เคยลองไปซื้อในร้านนะฮะ แล้วทำไมตอนนี้ไม่มีเพราะว่าผมซื้อเสร็จแล้วผมไม่ save ไหมเพราะว่าผมแค่ลองซื้อเฉยๆลองเล่นปืน อะไรอะเสียงอะไรอะ อ๋อกวางกวางเฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเหรอ มีตรงไหน อุ้ยสไนเหรอ ใจเย็นดิ ใจเย็นดิไปมึงนะ ชะสไนจริงด้วยฮะ ยังไม่สู้เราไม่สู้ไม่สู้ ลองขับ หนียังขับหนียัง เราไม่สู้ครับ ขี้เกียจปลูกเว้ย กูขับอะไรของกูเนี่ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย ยังมันยังยิงอยู่ ไปไปไปเข้าสู่เมืองหลักอย่าขับรถตามมานะ อย่านะ โอ้มันยิงตามผมมาจริงด้วยฮะ โอ้ยโอ้ย ไม่ดูอุ้ยไม่ได้ดูทาง นั่นไงไม่เสียหลักด้วย เออเออเออ โอ้ยหนียังหนียัง ตามมาปะเนี่ย ตามมาปะเนี่ยฮะ ตามมาสู้นะ โอเค เราอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้ รังปืนก็มีรังคนก็มีมันมายึดปืนทำไมฮะ เดี๋ยววะ เนี่ยมันดีนะมันดีอย่างเงี้ยมันดีอะโคตรดีเลยต้องซูม กระสุนหมด สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ ฮะปืนกลหนักเนี่ยรู้ไหม เออนี่ลังกระสุนเก็บมาโอ้โหครบเลย แล้วก็ฮิวก่อนฮะ โอเค ขอรถหน่อยนะ อ่าฮะ อะไรเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ระเบิดก่อนไม่มีมั้ง นี่ไปดีกว่า ตรงไปตรงไปเลี้ยวขวาโอเค หืม หืม อ้าว มีหมดจริงด้วยฮะ แล้วถ้าหมดก็ทำไงอ่ะ ไปซ้ายมือมี save ก่อน save ก่อน เอามายึดทำไมอ่ะบ้านผมมายึดทำไม บ้านไม่ต้องขึ้น หรือว่าเรามายึดเขาวะ มีไหมเป็นไงนะ อือฮึ มีของดีใช่ไหมครับผมไม่มีฮะแล้วก็มีอะไรอะไรน้ำมัน โอเค โอเค ปึ๊บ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 กึกกึกกึกมันกึกกัก งึกงึกงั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 กงึก งึกงักงึกงักงัก โอ้ย ขับตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย ข้างหน้าจะเจอด่านอีกหนึ่งด่านหรือเปล่า ไม่เจอด่านก็เจอรถใครไม่รู้ โอเคโอเคโอเคเข้าใจละ มีไหมมีไหม อืม ไหนไหนกองเสริมไหม มีแค่สองคนเลยเหรอมีสองสามคนเลยเหรอ ฮะ ฮะ มีอีกไหม เอา เงียบ เงียบกริบ เงียบกริบเลย โอ้โอเคไป รถคันนี้แหละ รถเร็วทันใจ อย่างที่ เอ้ยไปอีกทาง ก็ทางนี้ ไปแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยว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  เลี้ยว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 มาเจอได้ไง โหดจังวะไอ้นี่โหดจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหดกว่าโหดกว่า โหดกว่าโหดกว่า ยังไม่น็อก เดี๋ยวมันจะลุกมามันจะลุกมา โอ้มีการยิงเฝ้างี้ด้วยนะแหม มันต้องขันเขาข้างในเลยเหรอโอ้โหเออมีคนมามีคนมามีคนมา ใช่ไหมใครพูดเมื่อกี้ เอ๊ะ อุ้ยอุ้ยกูว่าแล้ว กูว่าแม่งใครโดดมาเมื่อกี้ ชิบหายแล้ว แจกให้หมดอ่ะกูแจกให้หมดเลยเอา วนซ้ายมือเหรออ๋อข้างหน้า ข้างหน้าไงฮะ ขอยาวขอยาว ข้างหน้ามาเป็นรังเลยนี่หว่าเป็นรังเลยเหรอ ฮะรังเลยเหรอ ชิบหายเลยกระสุนกระสุน เจงเจง หมดยังยัง ยัง หมดยังเนี่ย อันนี้มันเป็นที่ไหน อ๋อรังมันจริงๆฮะ ยังวะ คุ้นๆนะเนี่ย อ๋อไม่คุ้นไม่คุ้น โอ้โห อะไรเนี่ย เอ๊ะ สำรวจฮะ สำรวจก่อน ไม่มีอะไรจะมีอะไรมากนัก โอเคมีกระสุนก่อนครับ จุดสิ้นสุดรางรถไฟ เราไปดีกว่า เอ๊ะไปทางไหนครับผม เดี๋ยวคันนี้อ่ะคันนี้มันเร็วดีฮะ เศร้ามัน มาหมุนกลับไปกลับมาเอาจริงๆมันต้องยกแล้วหมุนยกแล้วหมุนนะ แหม แหมทางไหนอ่ะ โอเคตรงไป ข้ามสะพาน ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าสะพานมันจะดักหรือเปล่าเราไม่รู้ เรายังไม่เซฟครับ โอ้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 ใจเย็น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 นั่นไงดักจริงด้วย เจอฮุกที่จริงๆเลยพวกนี้ฮะ ยังไงเอาละเอาพังพังพังเอา เอาซ่อมมันซ่อมมัน นี่กวางนี่กวางอะไรปืนพังเลยฮะ จิบหายแล้ว เราอ๋อปืนนี้ก็กี่ อะไรเนี่ย ไหน มีอีกไหม เอาเก็บหมดก็เหรอ เอาผมเก็บหมดก็เหรอ ดื่มน้ำมัน เลือดเต็ม เอา มียาตรงนี้ฮะ อะไรกันพวกนี้ฮะ อะไรเงี้ยฮะฮะฮะไปละ อยู่ดีก็มาจู่โจมผมอ่ะโหดร้าย ขึ้นดิอ้าวไม่ขึ้นไม่ได้ โอเค ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะฮะ โอ้ยเฮ้ย เจอป้าย ก็ยังเลี้ยวซ้ายอยู่เหมือนเดิม กลับไปตามถนนนะ สี่สามแยกนี่มีเปล่าวะ มีไหม มีไหมอะข้างในอะฮะ ไม่มีแฮะ เราก็ไปทางไหนอะ เส้นทางนี้เหรอ ใจเย็นใจเย็นไปมึง อ๋อเป็นแม่น้ำเรา อ๋อฮะ ทางลัดก่อนเนี่ย เราจอดนี่เหรอฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย เป็นไงเปลี่ยนแผนที่ยัง ข้างหน้าโน่นอันนี้มันเป็นทางน้ำถ้าเราต้องไปข้างหน้าโน่นซึ่ง อันนี้อะไรเอ่ยโอ้ ว้าว ใช้ไงอ่ะไม่ให้ใช้ไหมให้ใช้ไหม ไม่ให้ใช้ข้างหลังนะ ฮะ ให้ใช้จริงด้วยฮะใช้ยังไงวะ เอาแม่งร่อนเฉยเลยเอ้าเดี๋ยวใช้ยังไม่เปลี่ยนนะเว้ย เดี๋ยวนั่นไงกูว่าละ โอ้โอ้คุยแม่งรอดกว่าเอ้า ก็คนมันใช้ไม่เป็นกันเนาะทำยังไงได้ปะโถเอ้ย โอเค นี่มัน safe zone เรานี่หว่าโอ้โห ปึ๊บโดนครับ ดูเจ็บเลย เรา save ตรงนี้ก็ได้ save ก่อนครับการเดินทางมันยาวไกล ขึ้นดิโอเค ไม่มีใครมายื้อคืนนะ เปิดประตูเปิดออกลูกมีของอะไรไหม ไม่มี โอเคหลับ1 นาทีพอ save and correct percent อะไรก็สู้กันนะ เปิดประตู เปิดออกดู ยังไม่เจอใครเลย โอเคเราไปเรือก็ได้ฮะ เตียงนะบังคับยากหน่อย หมุนหมุนหมุนโอเค ฮะ ฮารุแมปก่อนฮารุแมปก่อน เปลี่ยนกระดาษเลยเปลี่ยนกระดาษให้หน่อย เปลี่ยนกระดาษให้จอยปั๊บ ปึ๊บเป้าหมายเราอยู่ โอ้โหเมืองอีกแล้วเหรอ หมู่บ้านเหรอว่าเมืองเอาติดอะไรวะเนี่ย เอา ข้างหน้ามีค่ายใช่ป่ะนั่นค่ายใช่ไหมเนี่ย ค่ายใช่ไหม ไหน เอา ต้องไปสำรวจก่อน ไม่ได้ครับ อันตราย ล่วง โอเคล่วง มีอีกไหมเนี่ย โอ้ โอเคขอบคุณสำหรับกระสุน ไม่ค่อยน่าสำรวจเท่าไหร่ผมว่าขึ้นเรือดีกว่า มัน แต่ไม่มีไงนะ ไปละ ตึงกระดึงตึงตึงตึง ไม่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 มัน ถอยถอยถอยด่วนเลยเรามาผิดมาผิดมาผิด หมุนกลับหมุนกลับด่วนหมุนกลับด่วน โอเค แล้วก็เลี้ยวขวา ที่มันจมน้ำบอกว่าหมู่บ้านที่มันจมน้ำบอกว่า ใช่ปะ เออขับดีๆขับดีๆ เออเออ เอ้ยเคยมาแล้วนี่มีอะไรเหรอ quest ตรงเนี้ย ลงก่อนลงก่อน โอเค เราเคยมาแล้วครับแต่ว่าเราก็ทำภารกิจครับผม ไม่รู้มันกลับมายึดคืนหรือเปล่านะมายึดคืนจริงด้วยมีคน แล้วแถมไม่ใช่น้อยนะ ไม่อย่างเยอะ บอกเลย ไม่ต้องขับเรือมาเว้ย เฮ้ยเฮ้ย รีบไปก่อนดีกว่า เอาวะมา นั่นก็ใช่อ่ะ ตรงนี้ไม่มีแฮะ โอเคเดี๋ยวเราอ้อมไปขึ้นตรงกลาง ขับวนทำไมนั่นอ่ะ มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว มันหันเรือกลับมาแล้ว อุ้ยใครยิงวะ ไหนวะ แม่งซวยละ ใครยิงกูเนี่ย ผมไม่เห็น อุ้ยปาระเบิด เร็ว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  มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว โอ้ย กระสุนจิกกระสุนจิก เก็บให้หมดเก็บให้หมด อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง ปืนเอาปืนมาเอาปืนมากระสุนเหลือน้อย เออ เออ โอ้ยโอ้ย ยิงโหดจัง ยิงโหดจัง โอ้ยป้อมปืนป้อมปืนฮะ นี่ก็ยิงกูจังเลย เอาปืนมาปืนมา เออ6-2นัดว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เรือเหรอเรือเหรอ เฮ้ยมันจะขับเรือมันจะขับปืน ไอ้ข้างบนเนี่ยตัวปัญหาเนี่ย อุ้ยอุ้ย สองนัดแล้วเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ลูกซองลูกซอง เหลือน้อยเหมือนกัน มาบุกฆ่าพวกเองแล้วพวกเองยัง มีง่ามายึดคืนอยู่เนาะ อ้าว โอ้ยค่ายคนนั้นเหรอ ใช่งั้นนะ เอาจบแล้วชิบหายแล้วหนีดิหนีดิเฮ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อน ไม่สู้เว้ยไม่ใช่ ไปไปไป ไปยังไปอยู่เราแม่งมาทำ quest เฉยไปละ ขับเรือออกนอกเส้นทางด่วน ลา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  ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา ไม่อยู่แล้วอย่ากามมานะไม่อยู่แล้ว ไม่เอาไม่ดี เด็กดื้อต้องอย่ากามมา อย่าบอกว่ามันเกิดใหม่ก็เว้ย เฮ้ยมันเกิดใหม่ โหหนีดิ ขี้เกียจอยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ยังจะตามหลังมาอีก จะไป save ก่อนนะ ทางเรือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ มันยาก ลำบาก โอเค อ่ะฮะ ปึ๊บ เสียงอะไรวะ ตามมาเหรอมันตามมาเหรอ ตามมาจริงด้วยฮะ มาคนเดียวด้วยมาคนเดียวด้วยฮะ มาทำไม ล่วงไป อย่านะอย่ากล้ามาอีกนะ โอ้ย ขอพักก่อน พักก่อนฮะ โอเคผมยังไงก็ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก็สวัสดีขอจบเพียงเท่านี้ก่อนผมจะเจอใหม่ ใน part หน้าผมนะขอบคุณผู้ชมผมไปผมบ๊ายบายครับไปแล้วครับ